ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีเทพสัตราของครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ เช่นหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ ก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็ เป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ใน สายเดียวกันกับหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็น ครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์นะครับนะก็ กันและกันทั้งนั้นเลยนะครับนะ เอาละนะครับวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับนะ ที่ผม Nakarin มีดหมอได้ เข้ามาพบปะนะครับนะพูดคุยนะ ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะทุกท่านนะครับนะ เข้ามาสู่การเยี่ยมชมนะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น ความหลากหลายนะครับนะ โดยเฉพาะก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะ เป็นมีดเก่านะครับนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ Nakarin มีดหมอก็จะตามหานะ ถ้า เห็นแล้วนะครับนะถูกใจแล้วนะครับนะ ถ้าใช่แล้วก็ ไม่ค่อยพลาดนะครับนะก็จะ เช่าหาบูชามานะ ทุกที่ไปนะครับนะที่ไหนมีหลวงพ่อเดิมนะ ก็ ผมจะไม่ได้มองเรื่องราคานะครับนะเรื่องมีดหมอเนี่ยจะไม่มองเรื่องราคานะแต่มองที่ความใช่ก่อนนะ บางท่านเวลามองหาของดีนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่จะไปมองในเรื่องของราคาก่อนนะ ราคาจะไม่มีปัญหานะครับนะขออย่างเดียวให้ของใช่ก็ ถือว่าจบแล้วนะครับนะ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้นะ ถ้าคนเขาเล่นเป็นๆเนี่ยก็จะไม่ได้มองที่ราคานะครับนะ เขาจะมองที่ถ้าของใช่ราคาเท่าไหร่เท่ากันนะครับนะที่สำคัญนะครับเวลาเช่าหาบูชานี่ก็ อยู่ที่คนสองคนนะครับนะ ว่ามีความพอใจนะ ที่จะเช่าหาบูชากันเท่าไหร่นะครับนะถ้าสองคนตกลงกันนะก็ถือว่า ทุกอย่างจบนะครับนะทุกอย่างจบนะ ก็ไม่มีอะไรที่แพงนะครับนะในโลกใบนี้นะครับนะมันอยู่ที่ว่า ความ พอใจนะครับนะ ที่สำคัญเวลาเราจะก่อนจะเช่าหาบูชามีดนะครับนะจะต้อง นำความรู้นะครับนะหรือว่านำจริตนะ ความพึงพอใจนะของท่านก่อนนะครับนะต้องมีมาก่อนนะครับนะอย่าเอาความอยากนะอย่าพกความอยากเข้ามานะสิ่งแรกเลยต้องมีความรู้ นะครับสิ่งที่สองท่านต้องมีความเชื่อนะครับนะ สิ่งที่สามต้องมีความ ศรัทธานะ มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถประเมินค่าได้อยู่ที่ ใครมองเห็นใครรู้คุณค่านะ ครับเราว่ากันในเรื่องของพุทธคุณนะครับนะก็เรามาดูกันเอาละครับวันนี้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะ วางไว้ด้านล่างจะเป็นผ้ารอยเท้านะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นผ้ารอยเท้าในยุคนะครับท่านสร้างขึ้นมาในยุคปีพ.ศ. 2483 นะเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่2นะ เป็นยุคที่ ข้าวยากหมากแพงนะครับที่สำคัญนั้นคนไทยเราอยู่ด้วยความยากลำบากนะเรียกว่า ในยุคนั้นนะครับใครๆก็เขาเรียกว่าที่พึ่งที่ดีนะที่สุดนั่นก็คือวัดนะครับโดยเฉพาะวัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ไม่มีวันไหนที่ไม่แน่นนะครับนะแน่นทุกวันนะ ใครเข้าไปก็ส่วนใหญ่ก็ต้องการเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับนะ ก็หลวงพ่อจนไม่มีที่จะ แจกให้นะครับนะก็จึงมี ที่มาของผ้ารอยเท้าเกิดขึ้นในยุคนั้นนะ ใครเข้าไปนะครับหลวงพ่อก็ หาของดีๆให้ไม่ทันนะครับนะก็หลวงพ่อบอกว่ามีผ้าเช็ดหน้าไหม หรือผ้าประเจียดไหมนะถ้ามีก็ เอาออกมานะครับนะหลวงพ่อจะเหยียบเป็นรอยเท้าให้นะประมาณนั้นนะครับนะในที่สุดคนก็เวลาเข้าไปวัดนะครับนะ ก็จะหาผ้าขาวไปบ้างผ้า เขาเรียกว่า อะไรก็ได้นะครับที่เป็นผ้านะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมนะครับนะก็ไปแล้วก็ซื้อหมึกไปด้วยนะ เอาหมึกไปทาฝ่าเท้าหลวงพ่อให้หลวงพ่อเหยียบนะ ให้ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะก็หลวงพ่อไม่มีของแจกนะคือทำไม่ทันว่ากันง่ายนะทำไม่ทันโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยก็ เป็นอะไรที่เรียกว่าหายากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้นะครับจะเกินนะแป๊บเดียวก็ ปาเข้าไป6นาทีกว่านะครับเกิดเป็นนาทีนะ วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดนะครับนะที่วางไว้นะครับที่วางไว้วางให้ชมเฉยๆนะ เป็นไส้ปากกาเป็นมีดปากกานะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาด้ามงาฝักงาหรือจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นไซส์ปากกาทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้ามงาฝักงาฝั่งนี้นะส่วนจะ ให้ท่านชมวันนี้นะครับนะ ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็หยิบขึ้นมาเลยเนาะ ขออนุญาตดีกว่านะครับนะหยิบขึ้นมาเลยนะ เป็นมีดนะครับนะด้ามงาฝักไม้นะ ไซส์ปากกาเช่นเดียวกันนะครับนะ เป็นไซส์ปากกานะนี่นะก็ นะครับเป็นมีด ในยุคต้นๆของท่านนะ แต่เป็นมีดที่เรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะ ใช้กันนะจะเป็นมีดที่ ดูแล้วนะครับยังมีความสมบูรณ์นะ มีความสมบูรณ์นะค่อนข้างที่จะ ดีมากเลยทีเดียวนะครับนะ จะใช้เวลาไม่เยอะนะครับสักประมาณสัก10กว่านาทีนะ นี่นะครับตรงนี้ปลายด้ามนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะส่วนที่1ก็จะ เป็นในส่วนของฝักนะครับนะตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ นี่นะครับเป็นส่วนของฝักนะครับและส่วนที่2นั้นก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ ส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะพอพูดถึงใบก็ นะครับนะจะซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะ นี่นะครับนะพูดถึงใบ นี่นะครับ เป็นมีดนะครับนะ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนี่นะ นะครับเฉพาะใบนะครับนะอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะ 2.5 รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 5 นิ้วนะ พอชักใบออกมาคนนะครับถ้าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะวัดหนองสีนวลจริงๆเราก็จะพบเห็นได้ก็คือในเรื่องของตะกรุดนะ นะครับนะเล่มนี้จะเป็นตะกรุดโทนนะ นี่นะครับเป็นตะกรุดโทนนะ นี่ครับเป็นสีทองขนาดใหญ่นะครับนะใบมีดก็จะตอกเป็นเสมาใบโพเปลวเพลิงนะ เต็มใบนะครับนะเป็นเสมาใบโพ <coughs> นะครับนะขออนุญาตนะครับ นี่นะ อันนี้ซูมสุดแล้วนะครับนะ หลักในการดูนะครับนะ ชมวิดีโอของผมเนี่ยจะเน้นซูมนะ ให้ท่านได้ดูถึงความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ของผิวเหล็กนะของผิวเหล็กนะ ดูความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับนะแล้วก็ดูถึงความเป็นจริงนะ สันมีดนะครับจะหนามากที่สำคัญนั้นจะเป็นสันปะหมอนี่นะ นะครับนะดูกล้องจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะ ก็ นี่นะครับนะมีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มผมจะ ถ่ายเป็นภาพนิ่งนิ่งเอาไว้นะ เป็นภาพนิ่งนะครับนะ หากท่านไหนอยากจะชมนะครับนะต้องการที่จะชมก็ เต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ก็แอดไลน์ผมเข้ามานะครับก็ด้วยความยินดีนะที่จะ ส่งไปให้ท่านชมนะครับนะเวลา ทำคลิปนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะ เน้นก็คือซูมให้ท่านได้ดูผิวนะครับนะอ่านถึงความเก่านะ และก็ความเป็นธรรมชาตินะครับให้ท่านได้ ดูนะครับนะของจริงก็คือดูกันแล้วก็อยากจะซูมให้ดูให้ชัดๆนั่นแหละนะ ไม่อยากให้มี ข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ก่อนเช่าหาบูชาเนี่ยก็ ควรจะดูให้ดีนะครับนะดูให้ดีนะ ไม่ว่าจะไปดูที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะ นะครับนะการเข้ามาดูนะครับคลิปวิดีโอผมก็ไม่จำเป็นต้องมาเช่านะครับนะ ก็ต้องการให้ศึกษาต้องการให้ดูนะ ดูแล้วนะครับชอบเล่มไหนนะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามานะครับนะ ถึงรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้นะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวนะครับที่ไม่ได้ตอบให้ก็คือในเรื่องของเกแท้นะ นะครับก็เนื่องจากว่าคน ส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็ปักหลักไว้นะครับนะปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะทันหลวงพ่อรุ่งเท่านั้นประมาณนี้นะ นะครับนะก็ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามนะครับเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านนะครับเอาไว้อย่างนี้นะ ลองดูนะครับลองดูนะ ผมเองก็ต่อให้บอกว่าเก่านะครับนะ หรือว่าดีว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ ก็ อยากให้ท่านเข้ามาดูให้เข้ามา ชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านเองก่อนนะ เพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับนะมีข้อสงสัยตรงไหนติดตรงไหนนะครับนะ ก็ สามารถที่จะต่อสายเข้ามานะครับนะได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ นี่นะครับก็ให้ท่านดูนะครับเป็นตะกรุดโทนนะครับนะตะกรุดโทนเนี่ยนะ คือตะกรุดดอกเดียวนะครับแต่เป็นดอกขนาดใหญ่นะ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับนะ นี่เรามาดูในส่วนของกันนะครับก่อนจบนะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะครับมากๆเลยนะในส่วนของกันนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะจะเป็นแผ่นตะกรุดนะก็จะถูกบรรจุเอาไว้ ในแกนกลางของ กันของมีดนะครับนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะ ปิดด้วยข้างนะครับจะปิดด้วยข้างนี่นะ ตาม นะที่ผมได้ซูมให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดู ชัดๆนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะ กับก็เป็นอันว่านะครับจบพิธีนะ นี่นะครับตรงกันนะ อาจจะถูกบรรจุนะครับนะ ด้ามงานะครับนะเป็นงาช่ำๆงาแท้ๆนะ ก็ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเป็นมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะ เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กัน <coughs> นะครับนะเรียกว่าหาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนั้น ถือว่ามีจำนวนที่น้อยนิดนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนะ ก็ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับนะเพื่อ ให้ลูกหลานนะ มาใช้นะครับนะ ในเรื่องของพุทธคุณนะครับหลายท่านก็ถามผมมานะอยากจะมีไว้สักเล่มนะครับแต่มีแล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะไปใช้ทางด้านไหนอย่างไรนะ จริงๆต้องบอกว่านะครับพุทธคุณนะมีดหลวงพ่อลุ่งหรือว่าหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ก็คือ ต้องเรียกว่าครอบจักรวาลนะมีตั้งแต่ใช้ได้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันมหาอุดนะ ในเรื่องของแคล้วคลาดนะครับนะเรื่องวิญญาณพูดผีปีศาจนะ แม้กระทั่งพวกคุณไสยมนต์ดำนะ คนที่จะมาคิดกระทำย่ำยีอะไรต่างๆวันนี้ก็แค่คิดก็หมดสิทธิ์นะ นะครับที่สำคัญนั้นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลหรือว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับที่ผมมีอยู่นั้นสามารถที่จะไปล้างอาถรรพ์ นะต่างๆได้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15กับ19วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วเห็นว่าดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์หรือว่าชมแล้วเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ